ครับพี่น้อง เพิ่นเขาเจ้ามาหาปูหาปลากัน คนเต็มอาญะเลยครับ สุดยอดสุดยอดพุ่นอ่ะ ผักบุ้งกับไม่ไม่พาลูกพาเต่ามา หาอยู่หากิน
พ่อเปิดกระจกได้บอ
พุ่นอ่ะ
มาเชลฟี่
ไอ้แมนยูก็มี อืมหาแมนยู
พ่อทิว
เออ
พ่อ มางั้น พ่อจ๋า
เชฟฟี่ไป
พ่อจ๋า
ถ้ามุ้ยมานั่งน้องเขาเนาะ
อืมรู้สึก
บรรยากาศดีขนาดครับหนองปลาไหลอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับเด้อพี่น้อง
ก็ไปเดินคุณจ้ะก็ไปตรงนั้น ก็ไปจ้ะ อืม
พ่อทิว
ครับ
เปิดกระจกได้บอ
ได้ บรรยากาศดีคนหาปลาหลายหลายพี่น้อง
มันเหมือนกระบะ
หาปูหาปลางมหอยนี่หลายขนาดนี้ครับนี่
ไม่รู้สึก
ว่านแห
เฮ้ยพ่อคิดต้ม รถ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  รถ
ใจร้าย
ผักบุ้งก็มี
ใจร้าย ที่นี่ก็ลงไปนี่ เป็นยังไกลหมู่ไกลพวก
ต้องเก้าคนละ ไม่อยากอยู่ใกล้ๆคน มักมือ
โอ้
คนน่ะเขาเขาหาไอ้
รถโอ้ยสงสารรถ
หอย
ดีเลยละบ่มักหมู่นะ
เด้ สงสารรถอะพ่อ
โอ้น้องขวัญไม่หอดลูกชิ้นปุ่นน่ะ
พ่อสงสารรถอ่ะ
อืม
เจ้างมหอยบ่
อืม เฮ้ มามีเหน็บด้วย เออคนมาลงมานี่อันตรายครับผมเนี่ย โอ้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  อ้าวคนนะครับ
หนาเลือดเป็นไรนะ
เออ
พ่อแล้วพ่อก็จะเปียกเขา
ลอยลงแน่ละ น้ำสาเขา
เปียกเขาอ่ะ
เอาบอกไก่ย่างบ่
บอบอ
แย่หน่อไม้หมดถ้วยตั้งแต่ให้ลงมา
สงสารรถ
อืมคนแบบป้าดพี่น้อง
เจ้างมหอยบ่
เอองมหอยมาหาปลาเขาตัว
พ่อ พ่อหนูอยากลงเล่นน้ำแต่ไม่ได้เอาชุดมา
บ้านแหกับพี่
พ่อ พ่อจ๋า
อ่า
อยากเล่นน้ำแต่ไม่ได้เอาชุดมา
พี่บอกชุดมาอีหลาพุ่นน่ะ เพิ่งเขางมหอยพุ่นน่ะ
หนูนั่งหลังกระบะก็ได้นะ
เออ ได้ได้ได้ป่ะครับ เออ
ไปอยู่
รถนั้นมันติดอยู่
น้ำน้ำ
ยำยำกับมีวะ
น้ำน้ำหมู่บ้านนี่มันลงมาอยู่บ่เดียว
ลงมาผีครับ
ฮะ
อืม
เขาคือสิปล่อยลงมาอีก
เมื่อวานเลย
น้ำหมู่บ้านจัดสรรนี่สินะ
คล้องกับลงมาอีกอืม
น้ำสีสีอะไรอ่ะ
ไหลมานี่ โอ้คนไหล น้ำขึ้นยังคักเลยวะ อืมน้ำขึ้น
นนมันหอดใส่แบบตามมาไปอันหลัง
กระท่อมมีกระท่อมด้วย
มาไกลหลายเริ่มเมาเมื่อบ่ได้อีกอ่ะ
น้ำมันแล้ว
แม่
นั่นเล็ก เมาแล้ว
น้านนท์ไง
ฮะโอ้คนใดอยู่ตัวนี้ เจ้าได้ปลาอยู่ครับ
น้านนท์ให้น้านนท์
โอ้หมานอยู่หมานอยู่ได้ปลา
ไปรีมานะ
เอ้ยปลาใหญ่บ่ เออได้ปลาใหญ่ตัวนั้นปลาหยังครับน่ะ อืม
ก็หลุม
อันนี้เขา เสียงเขาได้หลายอยู่นี่ เต็มหนาเลยครับคน โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ได้อครับเด้อ
ผักบุ้ง
แม่ดาวเอาของ
เจ้าของเก็บผักบุ้ง
แม่